สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับ แบร์นาโด ซิลบาชูฮาแลนด์มีสัญชาตญาณกองหน้าใกล้เคียงกับโรนัลโด แบร์นาโด ซิลบาออกโรงชูเออร์ลิงฮาแลนด์ว่ามีสัญชาตญาณที่ยอดเยี่ยมเกือบเทียบเท่าคริสเตียโนโรนัลโดแต่ยังไม่ขอฟันธงว่าฮาแลนด์จะก้าวขึ้นไปอยู่ในระดับเดียวกันกับโรนัลโดได้หรือไม่แบร์นาโด ซิลบาปีกชาวโปรตุเกสของแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวยกย่องเออร์ลิงฮาแลนด์ดาวยิงเพื่อนร่วมทีมว่ามีสัญชาตญาณเป็นกองหน้าที่ยอดเยี่ยมเกือบจะอยู่ในระดับเดียวกันกับคริสเตียโนโรนัลโดแข้งคนดังของทีมชาติโปรตุเกสเลยทีเดียว ฮาแลนด์ออกสตาร์ทฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ได้อย่างร้อนแรงด้วยการทำประตูให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ถึง 20 ลูกจากการลงเล่น 13 นัดในทุกรายการโดยหากนับเฉพาะในลีกนั้นเจ้าตัวก็นำเป็นดาวซัลโวด้วยผลงาน 15 ประตูจากการลงสนาม 9 นัดแถมในจำนวนนั้นเป็นการทำแฮตทริกได้ถึง 3 หนด้วยแบร์นาโด ซิลวาเผยว่าวันก่อนผมได้คุยกับเพื่อนผมบางคนและผมก็บอกกับพวกเขาไปว่าฮาแลนด์เป็นนักเตะคนเดียวที่ใกล้เคียงกับคริสเตียโนโรนัลโดในเรื่องที่รู้ว่าบอลมันจะไปตกจุดไหนในกรอบเขตโทษเขาจมูกไวจนรู้ว่าบอลมันจะไปตกในจุดไหนแถมเขาก็มีทั้งความเร็วและร่างกายที่แข็งแกร่งมากพอที่จะเข้าไปหาบอลได้ก่อนคนอื่นซึ่งนั่นถือเป็นเรื่องที่บรรดากองหลังรับมือได้ยากมากฮาแลนด์เขาจะขึ้นไปเทียบกับโรนัลโดได้หรือเปล่าเนอะคือตอนนี้ผมอยู่ทีมเดียวกันกับเออร์ลิงฮาแลนด์ดังนั้นมันก็แน่นอนว่าผมหวังว่าเขาจะทำได้อย่างนั้นแต่อีกด้านหนึ่งมาตรฐานมันก็สูงมากๆคริสเตียโน่ได้รางวัลบัลลังก์ดอร์ถึง 5 ครั้งแถมยังได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกอีกตั้ง 5 สมัยคุณไม่มีวันรู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไงเออร์ลิงอายุน้อยมากๆเขายังต้องทำอีกหลายอย่างแต่แน่นอนว่าเขามีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่ง โฟกัสผิดคนคาราเกอร์แนะลิเวอร์พูลต้องหาทางหยุดเดอบรอยมากกว่าฮาแลนด์อดีตแข้งแนวรับทีมชาติอังกฤษมองว่าหงแดงควรหาวิธีหยุดห้องเครื่องชาวเบลเยียมของเรือใบสีฟ้ามากกว่าหัวหอกชาวนอร์เวย์ เจมี่คาราเกอร์อดีตปราการหลังทีมชาติอังกฤษแนะนำอดีตต้นสังกัดลิเวอร์พูลว่าควรหาวิธีหยุดเควินเดอบรอยเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้มากกว่าเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์หงแดงมีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทัพเรือใบสีฟ้าในเกมลีกสัปดาห์นี้ซึ่งหลายคนโฟกัสไปที่ฟอร์มอันร้อนแรงของฮาแลนด์แต่คาราเกอร์กลับมองว่าคนที่ต้องระวังมากที่สุดคือเควินเดอบรอยผมอยากให้โฟกัสไปที่เควินเดอบรอยมากกว่าฮาแลนด์ในเกมนี้คาราเกอร์กล่าวกับ Sky Sports หากคุณหยุดเดอบรอยคุณจะอยู่ห่างจากความอันตรายของฮาแลนด์เพิ่มอีก 50% ทั้งสองมีความเชื่อมโยงกันอยู่แล้วและสำหรับผมเดอบรอยคือมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในโลกจริงอยู่ฮาแลนด์ทำผลงานได้อย่างสมบูรณ์แบบในพรีเมียร์ลีกแต่เขาต้องการการสนับสนุนและคุณไม่สามารถหาใครที่ดีกว่าเดอบรอย เควินเดอบรอยไม่แปลกใจอาร์เตต้าพาปืนลิ่ว เควินเดอบรอยมิดฟิลด์ตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่แปลกใจที่เห็นมิเกลอาร์เตต้าพาอาร์เซนอลโชว์ผลงานยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้ ปืนใหญ่อาร์เซนอลออกสตาร์ทอย่างร้อนแรงพร้อมนำเป็นจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกในขณะนี้พร้อมกับรูปแบบการเล่นที่น่าชื่นชม ซึ่งทางเดอะบอยชี้ว่าไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจหลังเคยทำงานร่วมกันสมัยที่นายใหญ่ชาวสเปนเป็นผู้ช่วยของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่เอติฮัดสเตเดียม เมื่อถูกถามว่าแปลกใจกับผลงานในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ของอาร์เซนอลหรือเปล่า ทางเดอบรอยกล่าวว่าไม่เลยแม้แต่น้อย ผมคิดว่าผมได้เห็นความคล้ายคลึงกันกับแนวทางที่เราเล่น แต่มันเป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้ว ผมเห็นพัฒนาการตั้งแต่เริ่มต้นของมิเกลจนถึง 3 ปีก่อนตอนที่เขาย้ายออกไป เขาเริ่มปรับตัวแล้วจากนั้นก็มีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ เรายังมองเห็นว่าเขามีความทะเยอทะยานอย่างมาก เมื่อมีโอกาสเขาจะคว้ามันไว้ ผมมีความสุขไปกับเขาที่มันเป็นไปด้วยดี แน่นอนว่าคุณต้องการให้คนอื่นทำได้ดี เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ใช้งานแถลงความพร้อมก่อนพบลิเวอร์พูลชี้แจงเรื่องสัญญาฉบับใหม่ ว่ายังเหลือเวลาให้หารือก่อนสิ้นสุดเดือนมิถุนายน 2023 กวาร์ดิโอลามีสัญญาแค่สิ้นสุดฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เท่านั้น ท่ามกลางความกังวลว่าบอสวัย 51 กะรัตหวังสร้างผลงานทิ้งทวนให้ประวัติศาสตร์จารึกจากนั้นก็พักชาร์จสมอง แต่จากการให้เงื่อนงำล่าสุดกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลากระหายอยากทำงานที่เอติฮัดสเตเดียมต่อไป เพียงแค่รอเวลาเหมาะสมค่อยจดประกา คุณทราบอะไรไหม ผมไม่เสียเวลาแม้สักหนึ่งวินาทีเพื่อคิดถึงเรื่องการต่อสัญญาใหม่เมื่อไหร่ เป๊ปกล่าว เรายังมีเวลาอีกราว 2-3 สัปดาห์จนกว่าจะถึง World Cup ซึ่งนี่คือหัวเลี้ยวหัวต่อ ผมก็หวังไว้หลังจากนั้นมีเวลาเหลือเฟือให้พูดถึงเรื่องนี้กัน ส่วนแนวทางรักษาความฟิตของทีมช่วงร้างโปรแกรมการแข่งรวมทั้งหมด 5 สัปดาห์นั้น กวาร์ดิโอลาบอกดูแลเนื้อตัวกันเอง มั่นใจทุกคนมืออาชีพพอ บางทีอาจได้พักไปเลย 10 วันถึง 2 สัปดาห์เพื่ออยู่กับครอบครัว จากนั้นค่อยกลับมารวมพลบอสวัย 51 ปีกล่าวเสริม จากนั้นจะใช้เวลาราว 2 อาทิตย์เพื่อจุดประกายและจังหวะการเล่นของเราหลังจากเบรกให้กับฟีฟ่าเวิลด์คัพ เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ดูอยากไปเล่นฟุตบอลโลกให้ทีมชาตินอร์เวย์มาก น่าเสียดายไม่สามารถผ่านรอบคัดเลือก แต่อีก 2 ปีก็มีชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปแล้ว ดีเสียอีกที่จะได้มีสมาธิแค่กับสโมสร ผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ รบกวนกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และกดไลค์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื้อหาที่ทางเราจะทำขึ้นไม่อนุญาตให้นำไปดัดแปลงหรือแก้ไขแต่อย่างใด